ถุงทอง ถุงทอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนาหนามาเนี่ยอ้วนเมียอ้วน มาสนโลกนะไว้นอนไว้
มีคนมาแซวว่าโอ้นอนไม่สนโลกเลย
เพื่อนเพื่อนว่าเจ้าในอันนั้น
นอนไม่สนโลกเลยนะเราอ่ะ
เห็นมั้งนะ พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะโอ้ ขนาดแมวบ้านนี่นี่โตใหญ่เลย สวัสดีครับสวัสดีครับ รูปหล่อแต่ว่ารูปหล่อแต่ว่า รูปหล่อแต่ว่า ตาอ้วนตาอ้วนตาอ้วน
ในนั่งวางจานไม่เที่ยว
อืมตาอ้วนตาอ้วน
ก็ไล่ไปหาอยู่เดี๋ยวล่ะพวกนั้นโอ้ก็ตามพวกเขาไล่ฟ้าละ
เออ เออตาอ้วนตาอ้วนผู้ไหนผู้ไหนผู้นอนน่ะนะบ้าน ผู้น่ะ
ลึงเลย
ลึงเลยมันขนาดแมวบ้านเนี่ยนี่ นั่นน่ะ
โอ้ยาวอาดลาดเลย
เออ เมียเพิ่นเลี้ยงดีพุ่นน่ะพุ่นน่ะนอนสำบายกันกว่า สวัสดีครับนุชนะลูกสวัสดีครับพุ่นน่ะ ถุงทองครับผมนั่นแหละเนาะถุงทองครับ
มันตกอยู่เหมือนเพื่อนจะมันบ่แห้งปานใด
จ้า